สละเป็นผลไม้ที่จัดได้ว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ เพราะสละนั้นอุดมไปด้วยคุณค่าทางสารอาหารมากมาย อีกทั้งยังเต็มไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่มีความจำเป็นต่อร่างกาย รสชาติที่หอมหวานเปรี้ยว ช่วยให้ร่างกายเกิดการตื่นตัวได้ดี วันนี้เรามาดูกันว่ากินสละแล้วดีอย่างไร บำรุงทั้งสุขภาพและผิวพรรณ บำรุงผิวให้ขาวใสดูอ่อนเยาว์กว่าวัย ด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ เมื่อพูดถึงประโยชน์ของสละแล้ว สิ่งแรกที่นึกถึงคือช่วยให้ผิวนั้นอ่อนเยาว์และก็ดูเด็กลงนั่นเอง เนื่องจากในสละนั้นอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ที่จะทำให้ผิวดูกระจ่างใสเต่งตึง และลดปัญหาริ้วรอยแห่งวัยได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้สละยังป้องกันการเกิดโรคหัวใจขาดเลือดและโรคมะเร็งได้อีกด้วย บำรุงสายตา เหมาะกับผู้ที่ต้องใช้สายตาบ่อยๆ สำหรับคนที่ต้องใช้สายตาบ่อยๆนั้น หรือว่าจ้องอยู่หน้าคอมตลอดเวลา และการใช้โทรศัพท์มากจนเกินไป ไม่ต้องหาอาหารที่บำรุงสายตาที่ไหนเลย เพราะว่าสละนี่แหละครับ อยู่ใกล้แค่เอื้อมเท่านั้น โดยในสละนั้นจะเต็มไปด้วยสารที่มีชื่อว่าสารเบต้าแคโรทีน ที่จะช่วยในการบำรุงสายตาได้เป็นอย่างดี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็น พร้อมทั้งซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอจากการโดนแสงหน้าจอคอมพิวเตอร์ทำร้าย ซึ่งก็จะลดปัญหาสายตาสั้น ต้อกระจกและเยื่อบุตาอักเสบได้อย่างดีเลยนะครับ ช่วยให้อิ่ม อยู่ท้องได้นาน หากคุณเป็นคนที่มักจะหิวบ่อยๆ จนต้องมีของว่างอยู่ข้างกายแล้วล่ะก็ ลองเปลี่ยนมาดูสละนะครับ เพราะว่าสละจะช่วยให้อิ่มท้องได้นาน แต่ทั้งนี้สละก็อาจจะทำให้อ้วนได้เหมือนกัน จึงไม่ควรรับประทานเยอะ แต่ถ้ากินในปริมาณที่เหมาะสมแล้วล่ะก็ สละถือได้ว่าเป็นผลไม้ที่ช่วยลดน้ำหนักได้อย่างดีเลยทีเดียว แก้อาการท้องเสีย ใครที่เคยได้ยินมาว่ากินสละแล้วจะทำให้ท้องเสีย ลองเปลี่ยนความคิดโดยด่วนนะครับ เพราะว่าความจริงแล้วสละไม่ได้ทำให้เราท้องเสียแต่อย่างใด แต่กลับเป็นตัวช่วยในการบรรเทาและรักษาอาการท้องเสียต่างหาก เพื่อสุขภาพที่ดี อย่าลืมเลือกอาหารเพื่อสุขภาพให้กับตัวเอง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสละนะครับ โดยสละนั้นนอกจากจะดีต่อสุขภาพแล้ว ยังดีต่อสุขภาพผิวอีกด้วย ใครอยากมีสุขภาพดีพร้อมผิวพรรณที่เปล่งปลั่งสดใสอย่างเป็นธรรมชาติ ต้องหันมากินสละกันแล้วล่ะครับ แต่แนะนำว่าให้กินสละแบบสดๆ ไม่ใช่สละที่แปรรูป เพื่อให้ได้สารอาหารที่ครบถ้วนนั่นเองนะครับ